สวัสดีครับท่านผู้ชมชมรมคนชอบ Pretty Cure ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์ตัวอย่างอันที่ 2 ของ kibou no chikara Otona pretty Cure 23 นะฮะ ขอเรียกว่า 23 นะ ผมออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ โอเค ในตัวอย่างแรกเนี่ย ที่ได้ปล่อยมาแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย อันนี้ผมขอใส่ในคลิปนี้นะ แต่อาจจะมีภาพประกอบอาจจะเป็นการตีความโดยรวมเป็นการมโนของผมโดยรวมนะฮะ คลิปนี้มีเนื้อหาที่เป็นทฤษฎีเนื้อหาบางส่วนผมคิดเองขึ้นมานะฮะ อาจจะไม่ถูกใจใครอะไรผมก็ขอโทษด้วย ตอนที่ผมนั่งเขียนสคริปต์อยู่นะฮะ ตอนแรกกะจะยกมา 10 ฉาก แต่มันไปได้ประมาณสัก 18 ฉากได้ แล้วบวกกับด้นสดด้วยคลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะคิดอะไรไม่ออกแล้วบางทีมันแบบมันมีบางจุดที่ผมแบบอยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาได้ในหัวผมก็เลยเอามาใส่ๆนะฮะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดผมขอโทษด้วยนะ เราไปดูการวิเคราะห์กันดีกว่า Let's go 1. ตัวร้ายนะฮะ อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะมาเป็นแบบไหน แล้วเราก็ไม่รู้พลังด้วย แต่สีแบบเนี้ยการเล่นสีแบบเนี้ยแอบรู้สึกถึงโจ๊กเกอร์ครับกำลังคิดว่าตัวร้ายเนี้ยมาจากโลกของโคโค่โลกของโคโค่คือโลกที่เป็นภูตท่านผู้ชมแล้วมีอาณาจักรมากมายอะไรประมาณนี้นะ ต้องพูดว่าตัวร้ายทั้งสองภาคเนี่ย Yes แล้วก็ Yes Go Go เนี่ยเหมือนมันมาจากคนละภพกันอะเหมือนว่ามันจะมีภพของโคโค่ภพของโนโซมิแล้วก็ภพของพวกตัวร้ายอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่แอบรู้สึกแบบคิดว่ามันต้องมีความสำคัญมันต้องมีอะไรแบบแน่ๆ คือฉากนาฬิกาทั้งสองฉากเลย 2. โคโค่นัสไซรัปหายไปไหน ผมคิดสองแบบนะ คือผู้กำกับหรือคนเขียนบทเนี่ยยังกักไว้ก่อนคือยังอยู่ดียังอยู่ที่อาณาจักรพาลูมิแอร์แต่แบบว่ารอมาสับไพพวกเรา รอแบบว่าอ่ะให้ฉากสำคัญสำคัญกับพวกโนโซมิเนี่ยอยู่ในอันตรายโคโค่นับไซรัปลงมาช่วยดีม แต่แบบที่สองเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีสองแบบนะ อย่างอันมันมีสองแบบหมด แบบที่สองนะฮะ1พวกโคโค่นักไซรัปตกอยู่ในอันตราย2เหมือนว่าโลกนี้มันเป็นโลกความฝันท่านผู้ชมมันเป็นโลกความฝัน พวกโนโซมิไปอยู่โลกความฝันแล้วแบบว่าไม่สามารถออกมาได้ 3. มือถือ แอบนึกถึงอุปกรณ์แปลงร่างของ Yes Pretty Cure 5 Go Go ท่านผู้ชมไออุปกรณ์ที่มันถ่ายพวกพาลูมินอ่ะ เอ้ยท่านผู้ชมผมนึกอะไรออกได้ อุปกรณ์แปลงร่างใช่ไหมคือมือถือผมไม่คิดหรอกว่ามันเป็นอุปกรณ์แปลงร่าง แต่ผมแอบรู้สึกนึกถึงมูบุ ปูปูแล้วก็อะไรนะแฟปปี้ชอปปี้พูดแปลงร่างของไมซังกิมันหายไปไหนมันไม่มาปรากฏตัวเลย 5 อาชีพ อันนี้อย่าพึ่งนะผมรู้ว่าถึงแม้ว่าในตัวอย่างมันจะมีปรากฏแล้วแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจขอดูให้เห็นเต็ม2ตาโอเคเต็ม2ตาโนโซมิเนี่ยผมให้ 80% เป็นครูอีก 20% ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันมีหลายฉากมันมีอยู่ประมาณ2ฉากที่เธอทำงานแต่ก็แอบรู้สึกว่าหรือว่าโนโซมิจะเป็นเลขาวะไม่ได้คือก็อยากแหวกอะ <laughs> มันก็อยากจะแบบ chok TV เป็นเจ้าแรกๆที่รู้คือกูคิดแบบเนี้ย แต่แบบผมก็แอบรู้สึกว่าหรือว่าโนโซมิเนี่ยจะไม่ได้โตเป็นคุณครูวะแต่มันก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่เหมือนว่าเธอจะยืนอยู่บริเวณตรงนี้ผมขึ้นภาพไว้อยู่แล้วเธอก็กำลังพูดอะไรบางอย่างมันก็แอบรู้สึกว่าเป็นคุณครูเนาะส่วนลินจังเนี่ยลินจังผมคิดว่าน่าจะเป็นคนออกแบบเครื่องประดับวะ 90% เลยน่าจะเป็นคนออกแบบเครื่องประดับอีกคนนึง 90% เหมือนกันอูราลาจังที่น่าจะเป็นนักร้องแล้วก็เหมือนกับกำลังฝึกการแสดงอยู่สำหรับฉากนี้นะ โคมาจิ กับคาเรนเนี่ย ผมไม่รู้อะไรเลยว่ะผมแทบจะ หาไม่ได้อะมันคือ เราไม่รู้อะไรเลยกับสองตัวละครตัวเนี้ยจะเป็นนักเขียนเหรอจะเป็นหมอเหรอเอ้ย ทำไมไม่มีฉากปรากฏตัวออกมาเลยวะเอ้ยหรือว่ากูฟังไม่ดีกูก็ไม่ได้เก่งเรื่องการฟังญี่ปุ่นแต่กูก็ตั้งใจฟังแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่มีวะไอ้เหี้ย โอเค ผมขอพักโคมาจิกับคาเรนก่อนนะฮะคุรุมิเนี่ย ดูจากการแต่งตัวนะฮะมันคล้ายๆทรงเหมือนสาวออฟฟิศท่านผู้ชมอาจจะเป็นเลขาอะแต่คิดนะถึงจะเป็นเลขาแต่ก็น่าจะทำพวกงานออฟฟิศแต่มันก็แปลกตรงที่คุรุมิเนี่ยทำไมไม่ไปทำกับโคโค่กับนัทวะคือเธอเป็นคนรับใช้อ่ะไอ้เหี้ยอุตส่าห์แบบเด็กฝึกหัดได้กลายเป็นคนรับใช้แล้วทำไมกูต้องออกมาทำงานแบบนี้ด้วยวะไอ้เหี้ยทำไมกูต้องแบบมาเป็นพนักงานออฟฟิศด้วยวะ จริงไหม แต่อันเนี้ยผมแอบคิดว่าหรือว่าคุรุมิเธอจะออกจากตรงนั้นมาแล้วอยากมาลองใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวอะไรประมาณนี้ส่วนไมและซังกิเนี่ยสองคนนี้ผมไม่มั่นใจเลยครับแต่มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ซังกิใส่ชุดอบขนมแอบรู้สึกว่า นึกถึงตอนที่เธอเนี่ยทำขนมช่วยครอบครัวตอนเด็กๆตอนอายุ 14 15 6 ทฤษฎีพีเคียว 2.1 โอเคทฤษฎีพีเคียวผมไม่ได้ทำมาประมาณ1ปีแล้วเดี๋ยวคิดว่าปีนี้คงน่าจะทำเยอะๆน่าจะทำบ่อยๆโอเค ทฤษฎีเลยหรือว่าโลกที่เรากำลังดูอยู่นะหรือว่าโลกที่พวกโนโซมิกำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยใน Otona pretty Cure 23เนี่ยจะเป็นความฝันเป็นพลังของตัวร้ายที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาแต่พวกโนโซมิเนี่ยก็ไม่รู้ตัวแล้วก็จะมีบุคคลเหมือนแบบว่าค่อยๆเริ่มรู้สึกเอ๊ะอะอ้าวเริ่มคิดแล้วว่านี่กูมาอยู่โลกนี้ได้ไงวะแล้วทำไมคนอื่นมันถึงไม่แบบรู้สึกเอะใจเลย ผมรู้สึกว่าตัวอย่างนะฮะในตัวอย่างมันก็รู้สึก เคลียร์พอสมควรมันมีความรู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่ว่าพวกโนโซมิจะมาอยู่โลกความฝันนะ อย่างฉากเนี้ย ฉากที่โนโซมิกำลังทำงานอยู่เราก็จะเห็นพวกโนโซมินั้นจบการศึกษา พี่แต่เขาอาจจะสร้างได้ตัวร้ายมันสร้าง นี่ผมก็คิดเหมือนกันนะแต่แบบว่าบางฉากเนี่ยผมก็แอบรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ทฤษฎีโลกความฝันอะผมแอบรู้สึกว่า ตัวอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกว่า นี่แหละคือโลกจริงๆโลกที่พวกโนโซมินั้นเติบโตจากเด็กหญิงโนโซมิเด็กหญิงลินมาเป็นนางสาวโนโซมินางสาวลินทฤษฎีนะผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 10% นะส่วนอีก 90% น่ะผมขออนุญาตมองว่ามันเป็นโลกความจริงนะแต่เป็นโลกความจริงที่มีบางสิ่งบางอย่างนั้นถูกลบหายไปหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้จนกว่าเราจะดู 7 มีตัวละครเหมือนจะถูกมั่นไม่ก็แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าถ้าตัวละครตัวไหนใน Pretty Cure เนี่ยสองภาคนี้นะ Splash Star Yes Pretty Cure 5 คนไหนควรจะสวมแหวนที่นิ้วนางที่เปรียบเสมือนว่าคนนั้นเขามีเจ้าของแล้ว ผมก็คงคิดว่าโนโซมิจังคุณโคมาจิอูราระก็ได้ คาเรนก็ดี มิวก็ได้เผื่อมิวมันไฮแจ็คโคโค่มาจากโนโซมิ นี่คือ5ชื่อที่ผมจะคิดนะแต่จากภาพนี้ถ้าทุกลองสังเกตดีๆนะ ซังกิจังของเรานั้นได้สวมแหวนที่นิ้วนางไม่ใช่ว่าแบบพี่เขาอาจจะใส่แฟชั่นก็ได้ ผมก็คิดแบบนั้นแต่ไอ้น้องพี่อะไปหานั่งดูเลย ปี Pretty Cure คนไหนบ้างมันใส่แหวนบ้างวะอ่ะไม่ต้องใส่แหวนที่นิ้วนางก็ได้ ใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้ง นิ้วโป้งมันใส่ได้เหรอวะนิ้วนางก็ได้นิ้วก้อยก็ได้มันไม่มีอ่ะผมพยายามจะนั่งหาดูนะแต่มันไม่มีเลยผมเลยแอบรู้สึกว่า หรือว่าซังกิ เธอจะแต่งงานแล้วอ่ะถ้าซังกิเนี่ยแต่งงานแล้วผมก็แอบรู้สึกว่าใครอ่ะใครจะเป็นแฟนของซังกิจังผมแอบนึกถึงไอ้คนที่ อะไรเป็นผู้ชายอ่ะเป็นตัวละคร ถูกพากย์โดยเคียวรูทอ่ะคนพากย์ลินอ่ะเป็นคนพากย์8ตัวละครที่ไม่ได้มาปรากฏในตัวอย่างนอกจากนัสโคโค่แล้วก็ไซรัปนะฮะแล้วก็พูดของซังกิแล้วก็ไมเนี่ย ผมอยากเห็นตัวละครเหล่านี้นะที่เคยมาปรากฏในทั้ง Yes Pretty Cure 5แล้วก็ Splash Star เนี่ยให้กลับมามีบทบาทให้กลับมาแบบให้เราหายคิดถึงอ่ะก็ใครนะที่เป็นตัวละครที่ถูกพากย์โดยเคียวแฮปปี้อ่ะแล้วก็ยังมีตัวผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ตัวที่ นักพากย์ของลินจังเนี่ยพากย์ไว้ในภาค Splash Star แล้วก็ใครว่างวะพี่สาวของโคมาจิอันเนี้ยต้องมีแน่ๆใครบ้างวะคุณมัสุโกะมิกะอันนี้น่าจะไม่น่าใช่เวอร์ชั่นของ Happy Death Charge P เคียวบุนบี้อ่ะคุณคาวาริโน่ แล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้งไม่น่าจะมีละไอ้นี่ด้วยเมลโป้ก็อยากให้ไอ้พวกตัวละครผมไล่มาเนี่ยได้กลับมามีบทบาทอีกสักครั้งนะ 9 ชีวิตในวัยผู้ใหญ่เมื่อคุณโตเป็นผู้ใหญ่คุณจะเจอกับความท้าทายแล้วก็ความยากลำบากในชีวิตนี่คือคำพูดที่พ่อของผมหรือพ่อใครหลายคนคงน่าจะพูดถึงเนาะผมเชื่อว่าวัยที่น่าจะเป็นวัยที่ยากที่สุดแล้วมีโอกาสที่จะเจอกับโรคภัยต่างๆก็คือวัยผู้ใหญ่โอเคที่ผมพูดเบิดแบบเนี้ย ในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นช่วงซีนสั้นๆที่พวกตัวละครเนี่ยทำงานหรือใช้ชีวิตกันอย่างโนโซมิที่ดูเหมือนว่าจะรีบไปทำงาน รินจังดูเหมือนว่าจะออกแบบไม่ถูกใจหัวหน้าอูราระเหมือนโดเรียมาติส่วนโคมาจิกับรินเนี่ยไม่ใช่โคมาจิกับคาเรนเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ะคือค่อนข้างที่จะไม่มีข้อมูลในตรงจุดนี้มากๆไม่เนี่ยอันนี้แอบคิดว่าน่าจะกำลังหางานอยู่มั้งส่วนซังกิ อันนี้ผมไม่รู้เลยว่ะค่อนข้างยากมากเลย 10 ฉากที่ชวนคิดถึงนะฮะ ในตัวอย่างที่2เนี่ยเขาจะเขียนว่าคุณจำได้ไหมหรือคุณจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ไหมโอเคเดี๋ยวกูจะทวนให้มึงฟังในตัวอย่างว่ามีฉากไหนบ้างที่มันมีความรู้สึกแบบให้ชวนนึกถึงความหลังตอนที่ลินออกแบบเนี่ยผมแอบนึกถึงตอนที่เธอทำงานให้กับนัสนะออกแบบเครื่องประดับทำเครื่องประดับให้กับร้านนัสเฮาส์ฉากแปลร่างช่วงต้นเนี่ยอันเนี้ยรู้สึกนี่คือโนโซมิที่แท้จริงอ่ะนี่คือนิสัยของโนโซมิที่จะปั้มปั้มเป๋อเป๋อแบบเนี้ยแต่ไอความเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ น่ารักแล้วคือคนที่อยู่ข้างๆของโนซูมินั่นก็คือรินจังรินจังก็คือรับกบรับเจ็บขอโทษทุกๆคนที่อยู่บริเวณนั้นมันก็เหมือนตอนที่เราดูเมื่อเด็กอะเนาะตอนเด็กที่โนโซมิเนี่ยจะเป็นตัวละครดูหาเรื่องและให้รินจังเนี่ยคอยมาเคลียร์นู่นนั่นนี่ให้ฉากที่ลินคุยกับคาเรนนะฮะผมแอบรู้สึกว่านี่ใช่ต้นไม้โลกใช่ไหมของสเปซสตาร์แล้วก็ฉากที่คุรุมินอนหนุนตักคาเรนนะฮะแอบนึกถึงตอนที่34ของภาคแรกตอนที่ คุรุมิหรือมิวส์ป่วย 11 อันนี้ต่อจากข้อที่แล้วนะฮะถ้าเราลองสังเกตตอนที่โนซูมิกำลังนั่งทำงานอยู่นะฮะเราจะเห็นภาพถ่ายตอนที่พวกเธอนั้นจบการศึกษาเราจะได้เห็นภาพอ่ะนี่น่าเป็นภาพที่เราได้เห็นตัวละคร นะโคโค่ก็ไซรัปแล้วก็ภาพที่เธอนั้นไปกอดในตัวของคุรุมิก็แอบรู้สึกว่าหรือว่าสองตัวละครที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็ อ่ะคุณหลวงมาพูดดิก็คุณหลวงก็แอบรู้สึกว่าหรือว่าพอมันโตขึ้นแล้วมันก็ไม่ตีกันแล้วคุณหลวงก็แอบรู้สึกแบบนี้นะ12ผู้สาวขี้เมา ไอ้ใครเขียนสคริปต์วะ โอเคผมคุณหลวงโชคนะฮะจากตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นว่าพวกโนโซมิก็หลังจากได้พบเจอกันเนี่ยทั้งโนโซมิอุราระรินคาเรนโคมาจิคุรุมิไมซังกิฉันจะไล่เรียงชื่อทำไม ก็ได้ไปกินดื่มด้วยกันที่ร้านนี้แล้วถ้าเราดูจากทรงแล้วเนี่ยรินน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะคออ่อนที่สุดมันก็แอบนึกถึงตอนที่พวกเธอนั้นยังเป็นเด็กนะเจอกันที่ร้านนัสเฮาส์พวกเธอก็จะดื่มชาไม่ก็โกโก้ ลิ้นก็จะดื่มน้ำส้มไม่เอาน้ำส้มจะเอาน้ำส้วม คาเรนเนี่ยก็จะดื่มองุ่นนะผมเคยถามโชคนะฮะโชคเนี่ยเขาเคยบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นสายดื่มดื่มหนักกว่าประเทศเราอีกผมว่าร้านนี้นะฮะน่าจะเป็นร้านประจำของพวกพิธีเคียวในภาคนี้อย่างแน่นอนเลยเอ้ยท่านผู้ชมผมเพิ่งคิดได้ว่าอันนี้ผมแย่งไมค์ไอ้คุณหลวงมานะออสตาของเฟสพีเคียวได้บ้างฮะที่พวกไมค์และซังกีเนี่ยไปร้านนัทเฮาส์ผมคิดว่าตรงจุดนี้อาจจะเป็นจุดเชื่อมเล็กๆเปล่าวะ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ 3 ตัวละครที่สูงที่สุดถ้าเรามองจากภาพนี้นะฮะผมแอบคิดนะว่าคาเรนเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ดูสูงที่สุดแล้วตามมาด้วยโคมาจิอันนี้ผมขอไม่เหมือนใครนะแต่มองจากภาพนี้แอบรู้สึกว่าโนโซมิดูสูงกว่ารินนิดนึงนะแล้วตามด้วยอุราระส่วนคูรุมิเนี่ย อันนี้คิดว่าไม่รู้อะไม่ใช่ข้อว่าดิผมไม่รู้เลยเว้ยว่าเธอสูงเท่าไหร่ ซังกิกับไมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะ14 เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะจากตัวอย่างแรกเราจะได้ยินประโยคถ้าแปลเป็นไทยหยาบๆนะฮะผมให้โชคแปลนะ อนาคตไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเส้นทาง เส้นทางที่เราเลือกจะเปลี่ยนไปตามทางที่เราเลือก คุณหลวงโชคคิดไว้แบบนี้นะฮะ 1. ตัวละครพิตตี้เคียวพอได้ไปเจอโลกกว้างแล้วได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆแต่ละคนเอาเรื่องราวที่มาเจอมาแชร์กันมันก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากทำความฝันนี้ฉันพอละความฝันที่ฉันคิดมาตั้งแต่เด็ก หรือ 2 ความฝันที่พวกเธอคิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันไม่ได้ถูกเติมเต็มมากพอครับอารมณ์แบบว่าอยากเป็นโฮคาเงะแต่เป็นไม่ได้ ค่อนข้างยากมากเลยเป็นคลิปที่ผมรู้สึกแบบผมติดเล่นไปไหนคลิปนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ค่อยจริงจังนะแต่ถ้าเรามองจากตัวอย่างเนี่ย เราได้เห็นอะไรใหม่ๆมากเลยนะทั้ง8ตัวละครแล้วก็ความผิดปกติที่ซ่อนเอาไว้มึงพูดยากจังวะคำว่าผิดปกติเนี่ยไอ้เหี้ย โคโค่นะแล้วก็ไซรัปนะฮะที่หายไปผู้ของซังกิก็ได้มาปรากฏตัว ส่วนฉากมือถือเนี่ยผมก็แอบนึกถึงความหลังนิดนึงนะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นแล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของใน kibou no chikara Otona pretty Cure 23 ก็ได้ส่วนเรื่องทฤษฎีโลกในความฝันเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะว่าในหลายฉากมันก็แอบรู้สึกเคลียร์นะแต่มันก็ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้น ผมว่าตัวร้ายคือสิ่งที่ยากสุดสำหรับตัวอย่างในอันที่2แต่ถ้าเราไปดูชื่อเนี่ยมันไม่ได้เขียนว่า Yes Pretty Cure Otona Pretty Cure 23 มันเขียนแค่ kibou no chikara Otona Precure 23 คือกูจะเอา Precure ภาคไหนมาใส่มายัดๆก็ได้เนี่ยผมแอบสังเกตนะไอ้ตรง3ขีดเนี่ยอะตรงเนี่ยชื่อป้ายโลโก้เนี่ยอะมันจะมีสีน้ำเงิน3ขีดใช่ไหม แอบคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมนางิสะ อาเจโฮโนกะแล้วก็คุณฮิคารุเนี่ยจะมาปรากฏตัวมันก็แอบรู้สึกว่ามันแอบมีหวังมันแอบมีหวังมันแอบรู้สึกว่าไหนๆพวกเองทั้ง3คนมาแล้วอ่ะเอาไม้หมดเลยเหมือนแบบเป็นภาค Legend ออกมาให้เรารู้สึกหายคิดถึงคลิปนี้ก็เพียงแต่เท่านี้นะเพราะว่าคลิปนี้ผมรู้สึกจะติดเล่นพอสมควรโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไม่ติดเล่นแล้วโอเคคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ